สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube NB Review Channel ก็วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พศ 2564 นะครับ มีข่าวดีบอกนะครับ วันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมตั้งเตือนไลฟ์สดนะครับ ตั้งเตือนไลฟ์สดด้วย เพราะว่าจะมีการถ่ายทอดสด เดินทางไป หางาน ที่ชลบุรีนะครับ ของพี่เป็นครั้งแรก นะครับ ที่อยู่ บริษัทซอซองสาขา 2 นะครับ ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาทำอะไรนะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย Samsung Galaxy K Zoom นะครับ คือมันเป็น Samsung นะครับ Samsung ที่มีอายุ 7 ปีนะครับ เพราะว่าเขาเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2557 นะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้นนะ 15,900 บาทนะครับ เขาก็จะมีสีให้เลือกก็คือ Charcoal Black Silvery White Electric Blue นะครับ เหมือนกับ Galaxy S5 นะครับ แต่จะไม่มีสีทอง Copper Gold นะ ตัวนี้ก็จะตัดการกันน้ำออกไปนะครับ จะไม่เหมือน Galaxy S5 ในตอนนั้น นะครับ คือมันเป็นกล้องภาคต่อของ Galaxy S4 Zoom นะครับ ที่บอกว่าซูมได้ 10 เท่า แต่จริงๆ แล้วพี่ลองซูมเอาเฮ้ยมันซูมไม่สุดมันได้ 20 เท่านะครับ ถึงจะซูมสุดได้นะ ถ้าเปิดตัวในเกาหลี มันจะเรียกว่า Galaxy Zoom 2 นะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.8 นิ้วนะครับ ก็เล็กกว่า Galaxy S5 นิดนึง แต่ก็จะใหญ่กว่า Galaxy S4 Zoom มากพอสมควร นะครับ เป็นหน้าจอ ขนาด 720 พิกเซล พาเนลหน้าจอนะครับ Super AMOLED สีที่พี่ใช้เป็นสีดำ Charcoal Black นะครับ เนี่ยตัวกล้องนะครับ พี่ยังไม่ได้ไปล้างเลนส์เลยนะ เพราะว่าถ้าซูมสุดมันจะมีฝุ่นใช่ไหม ไฟแฟลชเป็นไฟแฟลชซีนอน แล้วก็มีไฟ auto focus นะครับ ตรงนี้ ด้านบนก็เป็นลำโพงนะครับ แล้วก็จะมีช่องไมค์ตัดเสียงรบกวน แล้วก็ ช่องรูหูฟัง 3.5 ด้านล่างก็จะเป็น ไมค์สำหรับสนทนา แล้วก็พอร์ตไมโคร USB หน้าจอนะครับ ปุ่ม เมนูนะครับ ปุ่ม Recent App นะครับ ปุ่ม Recent App ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มย้อนกลับนี้มันเสียแพรขาดนะครับ พี่ก็เลยโหลดแอปมา ตอนนี้ปิดเครื่องอยู่นะ ฝาหลังก็สามารถแกะออกได้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่จัดมาที่ 2,430 มิลลิแอมป์ นะครับ ก็แบตเตอรี่เยอะกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่พี่ก็เสื่อมแล้วพี่ไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่มีตังค์นะครับ ใน Lazada ก็อาจจะมีแท้บ้างปลอมบ้างนะครับ แต่แนะนำว่าไปดูใน Shopee มันมีของมันเองอยู่ที่ 630 บาทนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เก็บเงินก่อน นะครับ ขนาด เลนส์นะครับอยู่ที่ 4.4 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ปลอกเลนส์กล้องนะครับอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร ฝาหลังก็ถอดได้ ครับ ตัวนี้พี่ซื้อมาถูกๆครับ 1,500 บาทเท่านั้นเอง พอได้ใช้ถ่ายวิดีโอรีวิวรถ Isuzu ให้เพื่อนๆดู ถ้าใครนะครับ ถ้าใครอยากให้พี่ไปถ่ายก็ เข้ามาพูดคุยนะครับ ใต้ วิดีโอได้เลยครับ คอมเมนต์บอกเลยว่าจะให้ไปถ่ายอะไร นะครับ ถ้าติดต่องานเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ นะครับ ก็ติดต่อได้ทั้งหมด 2 เบอร์นะ อุปกรณ์เสริม Samsung เนี่ย ส่วนมากจะเป็นของแท้นะครับ ขนาดหูฟังตัวนี้เป็นของ Galaxy Note 10 Lite นะพี่เอามาใช้กับตัวนี้ Tab S 8.4 นิ้วเนี่ย ก็เป็นของแท้นะครับ K Zoom นี่มีสายชาร์จนะครับ ของพี่เป็นหัวชาร์จแบบนี้ นะครับ เป็นแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ เหมือนกับ Galaxy S4 Smart Watch พี่ก็เป็นตัวนี้ สายรัดข้อมือตัวนี้เห็นไหมครับ Galaxy Fit 2 ทีแรกว่าจะเก็บตังค์ซื้อ Watch Active 2 นะครับ วันนี้วันที่เราเจอกันก็วันหยุดเนาะวันที่ 12 กุมภาพันธ์ นะครับ ตรงวันศุกร์ละ สัปดาห์สุดท้ายแล้วล่ะ ของวันนะครับ แต่อาทิตย์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของพี่จริงๆที่จะได้อยู่อุบล นะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้น นะครับ แต่ตัว A50 นะครับ พี่ก็ใช้อยู่นะ Samsung A50 ก็ คือมันดีอยู่ฮะ เนี่ยที่ชาร์จของ A50 ก็เป็นแบบ Super Fast Charge 25 วัตต์ของ Note 10 ครับ นี่เป็นสายชาร์จแท็บเล็ตนะครับ พี่จะไม่เอามาปนกันนะครับ พี่จะแยกออก เดี๋ยวเรามาดู K-Zoom กัน หายากมากนะครับ เพราะว่าถ้าใครจะซื้อเนี่ย พี่ไม่ขายนะครับ เก็บไว้ถ่ายรีวิวดีกว่า ว่าจะซื้อ memory มาใส่ไหม นะครับ ว่าจะซื้อ memory card มาใส่ไหม 64 จิก เพื่อให้มันเพียงพอกับการถ่าย vlog ในแต่ละวัน นะครับ กล้องหน้าก็ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเซ็นเซอร์ proximity แล้วก็ เซ็นเซอร์ตรวจจับแสงเพื่อปรับความสว่างนะครับ ดูกล้องเรา เนี่ยครับ นี่ นะครับ เราดูใกล้ๆครับ เราจะเห็นไฟนี้ติด นะครับ ไฟ auto focus ติดนะครับ เมื่อกี้นี่ครับ พี่จะลองถ่ายให้ดูนะ ปึ๊บครับ ได้เลย เสียงก็ดังนะครับ เสียงดังมาก เสียงก็ดังฟังชัดอยู่นะครับ แบตเตอรี่หมด โหมดกล้องก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ เนี่ย มี auto นะครับ คำแนะนำโดยมือโปร โปรแกรม หน้าสวยนะครับ มีให้หมดเลย โหมด ช็อตนะครับ โหมดช็อตและอื่นๆ พาโนรามาก็เหมาะสำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง 360 องศานะครับ Virtual Tour ก็คือแบบที่ว่าเดินไปถ่ายไปนะครับ HDR Rich Tone ก็คือตัวนี้ นะครับ ถ่ายภาพแล้วก็จะมาปรับให้มันสดขึ้นนะครับ ให้มันมีความสดใสขึ้น กลางคืนนะครับสำหรับถ่ายภาพยามค่ำคืนนะครับ ถ่ายต่อเนื่องก็คือมันจะถ่ายแบบแชะๆๆนะครับ ถ่ายรัวๆนะครับ การถ่ายภาพตนเองแบบง่ายก็คือ เวลาเราหันกล้องหลังเนี่ยใส่ตัวเองปุ๊บ มันก็จะถ่ายให้อัตโนมัตินะครับ เลือกเองก็เราสามารถปรับตั้งเอาเองนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน นะครับ ถ่ายรูปเด็กก็ เอาไว้ถ่ายเด็กเล็กๆนะครับ แต่พี่ไม่มีเด็กเล็กหรอก เอาไว้รอถ่ายลูกสาวดีกว่า โหมดทิวทัศน์ก็เอาไว้ถ่ายเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับ ถ่ายท้องฟ้า ถ่ายสนาม ต่างๆครับ สนามกีฬาอะไรพวกนี้ โหมดพระอาทิตย์ขึ้นก็เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าก็ถ่ายได้นะครับ สวยๆดี นะครับ ได้ดีเลย โหมดมาโครก็เอาไว้ถ่าย โฟกัส วัตถุในระยะใกล้นะครับ 4 เซนติเมตร โหมดอาหารก็ เอาไว้ถ่ายภาพอาหารการกินนะครับ ให้มันมีความสดใสน่ากินนะครับ ปาร์ตี้ในร่มก็คือเอาไว้ถ่ายเวลาค่ำๆนะครับ เนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวก็คือว่าเวลา รถนะครับ วิ่งมาเร็วๆอย่างนี้เราอยากถ่ายรูปรถมันก็จะ หยุดให้รถนิ่งนะครับ รถไม่ได้หยุดนะ แต่ว่าภาพที่ได้มันจะหยุดนะครับ โหมดน้ำตกก็เอาไว้ถ่ายทิวทัศน์พวกน้ำตกต่างๆนะครับ รูปภาพเคลื่อนไหวก็คือว่าเวลาเราหยุดอยู่กับที่นะครับ แล้วมันมีวัตถุตัดผ่านเช่นรถยนต์อะไรพวกนี้มันก็จะ ไปกับภาพเลย เสียงและช็อตอะไรพวกนี้มัน Galaxy S5 หมดเลยครับพวกนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าซูมได้สูงสุดกี่เท่า จริงๆมันบอกว่า10เท่านะครับ แต่คราวนี้นะ อ่ะดูกันอีกทีนึงว่าซูมได้กี่เท่านะ หลุดได้หลุดดีเหลือเกินนะครับ Samsung A50 เนี่ย ถ่ายมือเดียวนะครับ ก็เลยหลุด นะครับ มันบอกว่าซูมได้10เท่า แต่ที่ไหนได้นะ ซูมสูงสุดเลย20เท่าเนี่ย อ่ะดูดีๆนะครับว่าซูมได้กี่เท่า โอ้โห ซูมได้20เท่าอะครับ โอ้โห พี่บอกเลยว่าคือมันแบบว่า เกินจริงอะนะครับ Memory Card ก็สามารถเพิ่มได้สูงสุด 64 จิกะไบต์เลยนะครับ พี่ยังไม่ได้ซื้อเมมมาเพิ่ม นะครับ ว่าจะซื้อ 64 มาใส่ เพื่อให้เพียงพอกับการถ่ายในแต่ละวัน นะครับ โปรแกรมตัดต่อก็เป็น Viva Video Pro ธรรมดาธรรมดา ครับ ตัวนี้ก็จะรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 4.4.2 KitKat นะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรอีกแล้วใช้ได้เลย นะครับ ตัวอย่างเพลงที่พี่ใช้สำหรับตัดต่อวิดีโอนะครับ เซนเซอร์เขาก็ สามารถคว่ำเพื่อปิดเพลงได้นะดูนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ตั้งนะครับเดี๋ยวไปตั้งก่อน อ่ะพี่ตั้งแล้วล่ะ นะครับ คราวนี้เราลองคว่ำดู คว่ำปุ๊บปิดเพลงปั๊บเลยครับ นี่แหละที่พี่ชอบนะครับ แบตเตอรี่ K-Zoom เนี่ย 2,430 มิลลิแอมป์อนะครับ แต่ว่า พี่ว่ามันก็เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้ว นะครับ แบตก้อนใหม่พี่ยังไม่ได้ไปซื้อเลย นะครับ ก็น่าใช้อยู่นะครับ น่าใช้อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่น่าใช้ 7 ปีแล้วนะ รุ่นนี้ 7 ปีแล้ว ใครยังจำกันได้ก็ ถือว่า ความทรงจำไม่ลบเลือนเลย นี่แบตเตอรี่ของพี่ มันเริ่มบวมแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ก็ยังถ่ายรีวิวอย่างหน้าตาเฉยเลยหน้าตาเฉยเลยนะครับ พก power bank ไปด้วยนะ เวลาถ่ายรีวิวนะครับ แบตก็ไม่หมดระหว่างวัน อ่ะโอเค พี่ก็ไม่มีอะไรละนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ ไลฟ์สดเตรียมพร้อมเดินทางนะครับ โอเค ไป